สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมในเกม Minecraft เนาะ วันนี้ผมก็อยู่ในแมพ Diversity 3 นะครับผม ซึ่งก็ในคลิปที่แล้วเราเล่น กล่องกลายเป็นสีแดงเฉยเลย มันเหมือนเป็นกล่องคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นแบบคอมมานด์ที่เขาเขียนขึ้นมาเนาะ ถ้าเกิดเป็นช่วงคริสต์มาสก็จะมีกล่องเป็นสีแดงอะไรอย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเค ในคลิปที่แล้วเรา เล่นของ Puzzle ไปแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปจริงๆเราต้องเล่นเป็นBoss Battle เนาะ แต่ว่าAdventure เรายังไม่ผ่าน เราต้องกลับไปเล่น Adventure ใหม่นะครับ ซึ่ง Adventure ก็อยู่ตรงนู้นนะฮะ ซึ่งโอเคฮะ เราจะกลับมาเล่น Adventure ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ เนื่องจากว่าคลิปก่อนคลิปแรกเลยนะฮะ Adventure Map เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ซึ่ง โอเค ไป ถ้าเกิดว่าผม มีอธิบายไม่ค่อยละเอียดหรือว่าข้ามๆอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค Adventure นะฮะ นี่นะฮะ Adventure นะครับผม โอเค มาสำรวจกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่ามันมีอะไรให้ขโมยไหม ซึ่ง คราวก่อนผมก็สำรวจบ้างนั่นแหละ แต่มันก็ไม่มีนะฮะ ซึ่งก็คิดว่าไม่มีเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่นะฮะ กระโดดแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับ นี่พาทัวร์เราก็ผ่านมาแล้ว ไม่มีอะไรจริงนะ ใช่ฮะ ไม่มีอะไร ขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ เหลือครึ่งหัวใจ โอเค เราเข้าไปกันเลยครับผม โอเค อะไรเนี่ย Quit Brand โอเค ไม่กด มันจะได้ยินเสียงเครื่องอะไรสักอย่างกำลังทำงานนะฮะ เครื่องยนต์ทำงานอะไรอย่างงี้ โอ้ นี่มันตู้ปลางั้นเหรอ โอ้ โอเค ใช้ได้นะครับ นี่เป็นอะไรเนี่ย นี่ก็คือห้องน้ำ ใช่ อันนี้คือห้องน้ำ เป็นห้องอาบน้ำนะฮะ แล้วก็นี่จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งก็จะมี NPC อยู่ข้างใน อุ้ย ขอโทษ NPC ฮะ เลยนะฮะ นี่เป็นห้องนอนนะฮะ ในส่วนของลิฟต์ โอเค ซึ่งประตูมันก็เปิดปิดอัตโนมัติได้เนาะ อะไรอย่างนั้น โอ้โห อยู่ดีๆก็มืดนะฮะ living quarter นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ โอเค เราต้องไปทางนี้ ใช่ ไปทางนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องที่เรียกว่า Astrosuit Chamber นะฮะ ซึ่งตอนนี้คือเราอยู่ในอวกาศนั่นเองนะครับผม ก็โอเคนะฮะถ้าเกิดผม อันนี้รวบรัดไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ อุ้ย มิสเตอร์กาการินนะฮะ Wait you are not in thank goodness โชคดีมากนะฮะ มิสเตอร์กาการินก็คือ เป็นผอ.นะฮะ เรียกว่าเป็นผู้นำสูงสุดของ สถานีอวกาศนี้นะฮะ โอเค อะไรเนี่ย เราไม่มีเวลามากพอถึง 3 ชั่วโมงเพื่อจะให้ระบบมัน reboot นะครับ You think you can get a generator mechanical lower floor คุณคิดว่าคุณสามารถไป ที่ generator ใน mechanical room ได้ไหม ก็คือไปซ่อมมันนั่นแหละ คุณ อะไรเนี่ย คุณอาจจะสามารถผ่านช่อง oxygen shaft ได้นะฮะ The great use unlock use literally lock I hope your key your pocket check your pocket ก็คือให้เราไปซ่อมนะฮะ เขาจะให้กุญแจมาแล้วให้เราไปซ่อมนะครับ ก็คือไปซ่อมไอตัวห้องไฟนั่นเอง ซึ่งโดยผ่าน Oxygen Shaft Oxygen Shaft คือแบบช่องลมช่องอากาศอะไรเงี้ย ซึ่งมันอยู่ตรงโน้นเนี่ย แล้วก็จะวิ่งวนทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็แปลกดีเหมือนกัน ก็นี่คือ Oxygen Shaft ที่ว่าเนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเลย เขาให้ลงมานะฮะ จากทางนี้เนาะ โอเค ขวาร้ายซ้ายดี ขวา ขวาร้ายซ้ายดีขวาครับ คิดเลยมาก อุ้ย ตกใจนึกว่ามีคนอยู่ บรรยากาศมืดๆแบบนี้มันก็หลอนๆเหมือนกันนะ โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ ไปที่ lower floor นะฮะ ก็คือชั้นล่างได้ไหม อะไรอย่างนี้ มี PC อยู่ข้างล่างด้วย โอเค เราต้องเดินวนไปให้ไหนไม่รู้นะครับ เหมือนเราจะเดินวนมา ทางนี้ใช่ โอเค ไปซ่อม ทางนี้ไปไม่ได้นะครับ ต้องไปทางนี้เนาะ โอเค แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่นะฮะ Mechanical Generator นะครับ ถ้าอ่านออกนะ โอเค นี่นะฮะ อันนี้เป็น lower level นะครับ แล้วก็เป็น upper level เนาะ ถ้าเกิดเห็นกันเนาะ โอเค เปิดมันครับ โอเค ไฟกลับมาแล้วนะฮะ แล้วประตูก็สามารถเปิดได้ นี่ไง โอเค เรามาดูกันว่า ทุกว่าตรงนี้จะมีคนเนาะ โอเค you got the power back on นี่คือ ดร. Zombo นะครับ Only problem มี rec room door มัน malfunction นิดหนึ่ง some idiot นะครับ block manual แบบ idiot หรือว่าคนโง่อะไรเงี้ย อะไร block manual door หลังฉัน ฉันยังคงติดอยู่ในนี้ และฉันคงอยู่แถวนี้ คุณเป็น maintenance worker ใช่ไหม ช่างซ่อม คุณสามารถผ่านประตูสีเขียวและประตูสีน้ำเงินได้เนาะ อะไรเนี่ย ให้ไปที่ lab ของเขานะฮะ lab ของดร. Zombo แล้ว จาก Mechanical Hallway นะฮะ แล้วก็ไปเอา Reprogramming Manual มาซะ นี่เขากระซิบนะฮะ ฉันเชื่อใจคุณ ให้จำไว้ Fat Pot ตึ๊ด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 อะไรเนี่ย Fern Allium Tulip Poppy Orchid แล้วก็ Dandelion นะครับ น่าจะนี่เป็นโค้ดนะฮะ ที่จะไปห้องของเขาเนาะ ไม่ใช่ไปห้องของเขา เป็นโค้ดในห้องของเขา ซึ่ง โอเค ก็มีคนเต็มเลยนะฮะ ซึ่งด็อกเตอร์ก็ติดอยู่ในนั้น เขาบอกว่าให้เราไปเอา reprogramming manual นะฮะ ซึ่งเราต้องผ่านมาทางห้องนี้เหมือนเดิม โอเคนะฮะ เราผ่านมาห้องนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้คือเราทางที่เรามา เราต้องไปทางนี้นะครับ ซึ่งไกลมาก ไกลจริงๆ โอเค หลายๆคนอาจจะบอกว่า spoil จะดีแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วล่ะ เพราะว่า map ก็ อันนี้ไปเป็นทางที่ไปไม่ได้เนาะ recreate room ซึ่งห้องนี้ไม่เกี่ยว ก็คือห้องที่ด็อกเตอร์มันติดนั่นแหละ โอเค อะไรผมจะพูดใหม่นะฮะ ถามว่า spoil ดีไหมก็ map นี้ก็ผ่านมาแล้วเกือบ2ปีแล้วนะ เกือบ2ปีแล้วด้วยซ้ำอ่ะ แล้วคือมันผมก็เล่นแล้วมัน bug อ่ะ ก็เลยมาเล่นใหม่นะครับ ก็เลยอธิบายไปด้วยเลยแล้วกันว่าไปทางไหนยังไงเนาะ นี่ฮะ Researcher Lab นะฮะ ก็คือห้องนี้นี่เอง โอเค เราต้องมาเอา reprogramming manual นะฮะ ซึ่งมันอยู่ในห้องนี้ แต่เราไปไม่ได้เพราะมันเป็นสีแดง เขาบอกว่าเราจะผ่านได้แค่สีเขียวกับสีน้ำเงิน แล้วก็โอเคนะฮะ ถ้าดูจากรอบๆนี้ อันนี้เป็น เหมือนกับเป็นตู้เก็บของอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตู้เก็บชิ้นส่วน งานวิจัยอะไรเงี้ยของด็อกเตอร์นะครับ ซึ่งก็เต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีของนะฮะ experiment เรื่องเราก็ อย่าไปขโมยเขาเลย ก็มีแตงโมแตกด้วยนะฮะ โอเค เรามาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คืออะไร จำ flat pot ได้ไหมฮะ นี่นะครับผม ก็คือให้เราเรียงดอกไม้เนี่ยตามพวกนี้เลยนะครับผม มันมา ครับ เป็นรหัสดอกไม้ที่สุดยอดมาก เฟิร์น allium Dandelion เอ้ย แฟต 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 ทิวลิป pea poppy blue orchid แล้วก็แดนดีไลออน โอเคนะฮะ ไอตรงนี้ก็จะเปิดแล้ว ซึ่งเราก็ต้องมาเอา Reprogramming Manual นะฮะ ในตรงนี้นี่เอง ซึ่งก็มีของอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยของด็อกเตอร์นะฮะ เราจะไม่เอาของเขาแล้วกัน โอเค ถึงเราจะเป็นพวกชอบขโมยก็เถอะนะ ไม่กลัวแมปมันบั๊กอีกนะครับ คือก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นคราวที่แล้วอ่ะ คือมันผมขโมยของเข้ามาเพียบแล้วคือแมปมันบั๊กไง ก็เลยกลัวนิดนึง แล้วเราก็ต้องกลับไปวิ่งยาวๆเลยนะฮะ ยาวมาก ยาวจริงๆ โอเค ลุยครับ โอเค ทางนี้นะฮะ มีหัวอันนี้ด้วย ไม่ใช่หัว มันคืออะไรไม่รู้ มีฐานนะครับ เป็นฐาน เสียงเหมือนไฟไหม้มากเลย โอเค You are back with manual เราก็ต้องถือเฉยๆไว้นะครับผม โอเค เขาบอกว่าเนี่ย hold it up to me so I can see it ถือมาไว้เพื่อที่จะสามารถมองมันได้นะฮะ ขอบคุณ ถือไว้นะฮะ Let's see here โอเค ตึ๊ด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 กำลังจะ ซ่อมมันนะฮะ อะไรเนี่ย ขยับเข้ามาหน่อย โอเค โอเคนะฮะกำลังกดรหัสนะ 48เอ้ย48 15 16 23 42 คืออะไรก็ไม่รู้ To check of Turkey Lake นี่คืออะไรเนี่ย สองอะไรใครสอง Turkey Lake เนี่ยเหรอ ไอโอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ นั่นแหละ โอ้ Dissection Room นะก็คือเมื่อกี้ไงห้องที่เราไปไม่ได้ เราก็ต้องตามด็อกเตอร์ไปเนาะ Come with me โอเค จ้ะ ด็อกเตอร์ส่ายหัว โอเคI leave my lab door open for you ฉันจะเปิดประตูทิ้งไว้เพื่อให้คุณมาเพื่อคุณนะครับ อะไรเนี่ย ขอบคุณมาก แต่ฉันไม่มั่นใจว่า แหล่งเกิดอะไรขึ้นกับแหล่งพลังงานเนาะ แต่คุณควรจะไปเช็คกับดรกากาลินมิสเตอร์กากาลินเนาะ to see if you everything you okay okay ครับ The lift should be again ลิฟต์น่าจะกลับมาทำงานแล้วนะฮะ I'll check over system see what happened I impress me you impress me I mean เขาบอกว่าเขาจะมีงานพิเศษให้ทำภายหลังนะฮะ ก็โอเคนะฮะ เราก็จะต้องกลับไปหาด็อกเอ้ยมิสเตอร์กาการินเนาะ โอเค ซึ่ง ผมชอบลิฟต์มันมากเลย กดปุ่ม เปิดประตูนะฮะ โอเค แล้วเราก็ปิด แล้วมันก็จะขึ้น โคตรเท่นะฮะ แต่มันจะเสียเวลามาก นะครับ โอเค อย่างหล่อ อย่างเท่ ทำได้ไงไม่รู้ มิสเตอร์กาการินน่าจะอยู่ทางนี้ นี่นะฮะ อะไรเนี่ย Head Office นี่คือออฟฟิศของหัวหน้านั่นเอง โอเค Remake Go on in Mr. Gagarin has been waiting for to you เข้าไปข้างในสิ Mr. Gagarin รอคุณอยู่ เป็นประตูสีทองนะฮะ Come in come in เข้ามาเข้ามานะฮะ โอ้ มีตู้ปลาอยู่ข้างหลังด้วย Excellent excellent work เป็นงานที่ดีมาก เยี่ยมเยี่ยมเป็นงานที่ดีอะไร พลังงานกลับมาแล้วนะฮะ อะไรเนี่ย Due compensation you have me cut off something more capital than ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ นะฮะ จาก maintenance แปลว่าเป็นช่างซ่อมนะฮะ ให้เป็นแบบ research เป็นนักวิจัยอะไรอย่างนี้นะฮะ คุณจะสามารถผ่านประตูสีส้มได้เนาะ แล้วคุณจะขึ้นตรงกับดรซอมโบนะครับ โอเค No I haven't seen the mega contact ตอนนี้ฉันไม่สามารถติดต่อกับ communication station นะ สถานีคมนาคมนะฮะ communication มันอาจจะออฟไลน์อยู่เนาะ First task นะฮะ งานแรกของคุณในตำแหน่งใหม่ก็คือไปใส่สูท แล้วก็ head outside to see ไปสำรวจข้างนอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ระบบมันอาจจะต้องการรีเซ็ตใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็คุณเก็บ maintenance key เอาไว้เลยนะฮะ เผื่อว่า มีกรณีที่แบบพลังงานแบบ ไฟดับอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค thank you ขอบคุณมาก นะครับ โอเคนะฮะ เราต้องไปใส่สูทนะครับ ซึ่งก็ คิดว่า น่าจะเป็นห้อง Astro Suit นั่นแหละ ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องนี้เป็น Living Quarter นี่นะฮะ ห้องสีส้มตรงนี้นะครับ นี่ Astro Suit Chamber นี่ฮะเขาจะมีออกคิวกับฟาคัสอยู่นะครับ โอเค เขาบอกว่า Hey ฟาคัส you like our same blood fresh blood มีนี่ไง ดูสิ เรามี ทีม research team เลือดใหม่มาแล้ว แล้วฟาคัสก็บอกว่า จริงเหรอ แล้วอะไรเนี่ย มาทำอะไรเนี่ย มาขัดห้องน้ำอย่างนั้นเหรอ scrub แปลว่าขัดนะฮะ แล้วมันก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า และอะไรเนี่ย ออฟเคียวก็บอกว่าเงียบไปนะฮะ หรือจะให้ฉันบอกเรื่องกับคุณฉี่รดกางเกงนะฮะ เพราะว่าคุณไม่ทำ อะไร Night Light Power Outage อะไรสักอย่างหนึ่ง ฉี่รดกางเกงอะไรอย่าง ก็คืออะไรเนี่ย This is a good day ignore him ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเข้าไปใน glass box เลย โอเค เดี๋ยวผมจะ กด F5 แป๊บหนึ่ง ผมจะให้ดูนะฮะ นี่คือความเท่นะฮะ ของการ เข้าไปข้างในนะครับ 1 2 3อ๋อ อย่างเท่บอกเลย จริงๆ Pretty cool เย้ เท่ใช่ไหมล่ะ ใช่ โอเย่ครู ฟาคัสบอก ฉันเห็นเป็นร้อยรอบแล้ว อะไรอย่างนี้ โอเคก็บอกเงียบไปฟาคัสนะฮะ Anyway automatic and the part of research can access anytime คุณสามารถเข้ามาได้ตลอดเลยนะ แล้วก็ now you have a suit the airlock will open for you airlock น่าจะเปิด แล้วล่ะ แล้วก็ ไปสำรวจข้างนอกนะฮะ head outside แปลว่าไปสำรวจนะครับผม แล้วก็รายงานผล สำรวจนะฮะ ให้ดร.ซอมโบนะครับ ฟาคัสก็บอกว่าอย่าไปทำอะไรโง่ๆอย่างเช่นตายล่ะ มันก็แช่งอ่ะแล้วก็เงียบไปเนี่ยโอเคบอกว่าเงียบไปฟาคัสนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยไม่ตายหรอกนะครับ We good and lockdown opposite leaf should be work again. ผมจะข้ามอันนี้ไป Just make your gear airlock only open when ก็คือ airlock เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเราใส่สูตรนะฮะ ก็คือว่า airlock ก็คือเป็นส่วนที่แยก เป็นแยกอวกาศกับแยก บรรยากาศธรรมดามาปรับความดันอะไรเงี้ย นะครับ ซึ่ง โอเค คือถ้าเกิดเราไม่ใส่สูตรเราก็จะออกไปนอกอวกาศไม่ได้เนาะ อะไรอย่างนั้น Base Exterior นี่คืออะไร นี่นะฮะ นี่คือ Airlock นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องไปหาด็อกเตอร์ก่อน เพราะว่าทางออกของเรามันอยู่ข้างล่าง ลืมไป นี่ทำได้ไงไม่รู้ แล้วก็มีเสียงติ้งเนี่ยนะ ด็อกเตอร์อยู่นี่ใช่ไหมโอเค Well see you promotion สูตร เท่มันดีเลยนะสำหรับคุณอ่ะ อะไรเนี่ย You report to me ตอนนี้คุณจะขึ้นตรงกับฉันนะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณสามารถไปสำรวจได้แล้ว แล้วก็อะไรเนี่ย เมื่อคุณพูดกับอะไรนะ คุณได้ไปพูดเรื่องเกี่ยวกับ พูดเกี่ยวกับไม่ใช่ อะไรเนาะ คุณได้ไปพูดคุยกับมิสเตอร์กากาลินเกี่ยวกับ Communication Station ใช่ไหม ตอนนี้ฉันก็ ไม่ได้รับการติดต่อจากพวกเขานะ คุณควรจะออกไปสำรวจแล้วก็ไปตามหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาด็อกเตอร์เนาะซัมโบ ไม่ใช่ด็อกเตอร์ซัมโบเราต้องไปที่ Communication Station นะครับผม ซึ่งก็คือไอ้เมื่อกี้เนี่ยแหละ อันนี้ไม่ใช่ Drilling Carter นี่ไม่ใช่ อยู่ข้างบน นะครับ โอเค ขออภัยนะฮะ เพราะมันเป็นทางสีแดงเราไปไม่ได้ เราต้องได้เป็นสีแดงซะก่อน ว้าว โอเค ก็คือตรงนี้เอง Base Exterior นะฮะ นี่ก็คือ Airlock นะฮะ โอเค ก็คือประโยชน์ของ Airlock ก็คือมันจะไว้ช่วยปรับสมดุลแล้วก็ปรับความดันของ ตัวเรานะฮะ ให้มันเข้ากับ สภาพแวดล้อมของอวกาศนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในอวกาศนะ เพราะว่าไอ้ความทั้งความดันบรรยากาศของ ในห้องแล้วก็ของอวกาศที่มันไม่เท่ากันนะฮะ อะไรอย่างนั้นเนาะ ซึ่งเราต้องไปตรงโน้นนะฮะนี่ ดาวเทียมนะครับ สื่อสารอะไรบางอย่าง ซึ่งเราต้องมาทางนี้ ใช่แล้ว โอเคฟ้า รู้สึกว่าเราจะติดlevitate ซะ ไม่ใช่สิ jump boost นะครับแล้วก็ slowness slow falling เป็นปกติอยู่แล้วนะฮะ ในอวกาศเราจะเดินช้านะฮะ แล้วก็ ลอยได้ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกไม่มีนะครับ นี่นะฮะ เราต้องเข้ามาทางนี้ โอเค ลงไปเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ ลงไปเลย นี่ก็คือ communication station นั่นเองนะครับผม มาปรับความดันนิดนึง โอเค มา มีคนเพียบเลย Communication Office Shepherd Medes ชื่อเป็นภาษาอะไรไม่รู้ Hermaski ทูอาร์นะ มีอะไรไม่รู้ เรมอน มีแบบชาวต่างชาติเยอะแยะเลยนะฮะ โอเค นี่ อีวานอฟ นะครับ อะไรเนี่ย They send maintenance here to check this เขาส่ง ช่างซ่อมมาที่นี่เพื่อเช็คนั่นเหรอ อ๋อ ขอโทษด้วย คุณกลายเป็น research แล้วใช่ไหม ยินดีด้วยนะ อะไรอ่ะ Anyway something over for man with one the knock out อะไรเนี่ย The communication grid here อะไรอ่ะ Until บางทีก็เกลียดการแบบของข้อความมาเยอะๆนะ Until we get the online back you can stand I gave a try config comparator go but I get guess I put all parts back in the box inside it. Oh no the lid up เขาบอกว่าให้เราไปซ่อม communication grid ที่อยู่ข้างในนี้นะฮะ โดยใช้ comparator แต่ว่ามีจำนวนจำกัดเนาะ โอเค อุ้ย What is a stupid system นี่เป็นระบบที่โง่มาก ฉันควรจะดีไซน์มันให้มันดีกว่านี้นะฮะ อะไรอย่างนั้น เนี่ยเพราะว่า นี่นะฮะ ก็คือเขาบอกว่าไอ้เนี่ย นี่นะฮะเราต้องทำให้ไฟติดทุกอันเนาะ โดยที่มี comparator 37 อัน และไอตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ทุบออกนั่นเอง โอเค ต่อวงจรแป๊บหนึ่ง เอ้ย ไม่ ครับ ครับ มา มา เอ้ย อันนี้ทุบออกได้เลย โอเค มันสามารถโผล่มาตรงนี้ได้ โอเค เป็นการประหยัดไปนะครับ นี่ นี่ ใช้ประโยชน์จาก comparator นะฮะ มันจะมีไอ้พวกที่มันเชื่อมกันอยู่เราจะใช้ประโยชน์จากมันนะครับ ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เนาะ โอเคเดี๋ยวก่อน ต่อตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ โอเค ต่อตรง ครับ นี้แล้วก็ โผล่เข้ามาตรงนี้ 11 อันจะพอไหมเนี่ย คิดว่าจะพออยู่แหละ 5 4 3 โอเค น่าจะพอแล้วล่ะ 2 1 ปึ๊บ เรียบร้อย ใช่พอดีเลยนะครับ โอเค อยู่ที่อีกคุณทำได้ มันกลับมาออนไลน์แล้วนะฮะ ระบบกลับมาทำงานแล้ว I will just lock the power node ฉันจะล็อกมันในตรงนี้นะฮะ แล้วฉันคิดว่ามันจะ หวังว่ามันจะไม่พังอีกนะอะไรเนี่ย Hello hello Great we back online. Was informed your mission by Mr. Gagarin. Great work getting come back up. Okay. Listen, while you over there you need to head out for dig site and grab you some sample. ให้ไปที่ dig site นะฮะ แล้วก็ไป เอาอันนี้บางอย่าง Check your team อะไรนะ you now ไปเอาตัวอย่างมาให้ฉันนะฮะ ไปที่ dig site แล้วก็ไปเอาตัวอย่าง Why you anything you come suit out อะไรเนี่ย เขาบอกว่าอีวานอฟให้กุญแจของเขาไปหน่อยสิ ไปที่ dig site นะฮะ แล้วก็อะไรอ่ะ ให้ไปเก็บ plant life specimen นะฮะ ให้เก็บมา 15 อันหรือเก็บ หรือมากกว่านั้น แล้วก็ คุณก็กลับมานะครับ ดอสเตย์ตึ๊ดตึ๊ดลิฟดาว you check team เนี่ย grab the sample for โอเค ตอนนี้คือเราต้องไปที่ dig site นะฮะ ซึ่งเขาให้กุญแจเรามา คิดว่าน่าจะอันนี้นั่นแหละ dig site alpha